สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด ที เอช เค นะครับ กับแนวทางสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ เก้า เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มาดูผลหวยลาวเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออก เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนตรงนะครับ ชุดเด่น สิบสอง ชุดนะครับ ที่แอดได้ลงให้มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แอดเจาะให้เน้นให้ หกสี่ และ เก้าสี่ ก็ผิดนะครับ ชุดที่เข้าก็เป็นชุดนี้นะครับ สี่ศูนย์ นะครับ เข้า สี่ศูนย์ สองตัวบนตรงๆนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ก็เน้นให้พลาดนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาตามต่อสูตรสองตัวบนนี้ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ แล้วก็มาดูสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างตรงๆ ชุดเด่นมี สองแปด สามแปด สี่แปด สองเก้า สามเก้า สี่เก้า สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ เน้นให้ สองแปด สามแปด สี่แปด ผิดนะครับ ผลรางวัล ผลรางวัลออก เก้าแปด ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับ สองตัวล่าง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ได้แค่ศูนย์นะครับ ก็เข้า สี่ศูนย์ ชุดนี้นะครับ มาเข้า สอง สองตัวบน สี่ศูนย์ นะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่หลักร้อยนะครับ ก็เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ได้แค่ศูนย์นะครับ ส่วนหลักสิบล่างผิดนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ แอดจะเอาสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือหลักร้อยนะครับ มารวมกับสูตรสองตัวบนนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรสามตัวบนตรงๆนะครับ ก็ไปดูวิธีคิดกันเลยนะครับ ก็มาดูย้อนหลังกันอีกครั้งนะครับ แอดจะย้อนหลังให้ชมสองงวดนะครับ ก็นำผลรางวัลสามตัวบนมาตั้งนะครับ สี่แปดเก้า นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ให้นับเพิ่มแต้มสองครั้ง สี่ เป็นห้า เป็นหก และบวกร้อยมาลัยนะครับหลักร้อยบวกหลักสิบ สี่บวกแปดได้สอง ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ และหกบวกเจ็ด ได้สามนะครับ เมื่อได้สามแล้วบวกสองแต้มนะครับได้ห้า เมื่อได้ห้าบวกสามแต้มนะครับได้แปด จะได้หลักสิบสามตัวนะครับ จากนั้นมาหาหลักหน่วยนะครับให้นำหลักแสนหลักหมื่นนะครับ หลักแสนเป็นเลขห้านะครับ หลักหมื่น เป็นเลขเก้านะครับ จากนั้นให้ใช้หลักหมื่นนะครับเป็นเลขเก้านับเพิ่มแต้มไปสามครั้งเก้าเป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสอง และให้บวกร้อยมาอะไรนะครับห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกศูนย์ ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสอง ได้เจ็ดนะครับ เมื่อได้เจ็ดแล้วให้เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นแปด และแปดให้บวกสองแต้มนะครับได้ศูนย์ จากนั้นเลขเจ็ดให้ลดแต้มหนึ่งครั้งนะครับเหลือหก ผลรางวัลสองตัวบนออกสามหกนะครับ ก็จะได้สาม ได้หกตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสามหก สองตัวบนนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับนับเพิ่มแต้มสองครั้งหกเป็นเจ็ด เป็นแปด และให้บวกร้อยมาลัยหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกแปด ได้สี่ สี่บวกสองแต้มได้หก หกบวกสามแต้มได้เก้า จากนั้นก็นำหลักแสนหลักหมื่นมาตั้งนะครับหลักแสนเป็นเลขเก้านะครับ หลักหมื่นเป็นเลขเก้า ตำแหน่งหลักหมื่นนับเพิ่มแต้มสามครั้งเก้าเป็นศูนย์ เป็นหนึ่งเป็นสอง บวกร้อยมาลายเก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสอง ได้หนึ่ง เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสอง บวกสองแต้มได้สี่ หนึ่งลดหนึ่งแต้ม เหลือศูนย์นะครับ และผลรางวัลงวดที่ผ่านมาสองตัวบนออก สี่ศูนย์นะครับ ก็จะได้เลขสี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลขศูนย์ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสี่ศูนย์ สองตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ นับเพิ่มแต้มสองครั้งศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสอง บวกร้อยมาลัยหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับศูนย์บวกสี่ ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เมื่อได้เจ็ดแล้วให้ บวกสองแต้มนะครับ ได้เก้า เมื่อได้เก้าแล้วให้บวกสามแต้มนะครับได้สอง ก็จะได้หลักสิบสามตัวนะครับเจ็ด เก้า สอง และสูตรนี้แอดจะเพิ่มอีกสองแต้มนะครับเป็นสี่นะครับ แอดไปเจออีกสูตรหนึ่งนะครับมันมีเลขสี่ เลขสี่ติดมานะครับ แอดกลัวตัวเลขมันไหลนะครับก็เลยต้องเพิ่มในสูตรนี้นะครับ จากนั้นก็นำหลักแสนหลักหมื่นมาตั้งนะครับ เก้าแปด ตำแหน่งหลักหมื่นเลขแปดนะเพิ่มแต้มสามครั้งแปดเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง บวกร้อยมาลัยเก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งแต้มได้แปด แปดบวกสองแต้มได้ศูนย์ และเจ็ดลดหนึ่งแต้มเหลือหกนะครับ จากนั้นมาดูสูตรหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ ให้นำหลักแสนหลักหมื่นนะครับ เก้าแปด แล้วก็หลักพัน แล้วก็หลักร้อยนะครับศูนย์ศูนย์ แล้วก็หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับศูนย์ศูนย์ จากนั้นนะครับให้บวกกันลงมานะครับแปดบวกศูนย์ได้แปดบวกศูนย์ ได้แปดนะครับ ได้แค่แปดนะครับไม่ถึงสิบนะครับ ถ้าถึงสิบให้ใส่ตัวทดนะครับ อันนี้ได้แค่แปดนะครับไม่ต้องใส่ และเก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกสี่ได้สิบสาม เอาแค่สามนะครับ จากนั้นให้ใช้ตรงตำแหน่งเลขแปดนี้นะครับนับเพิ่มแต้มไปสี่ครั้งแปดเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสอง และให้บวกร้อยมาลายสามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สาม สามบวกหนึ่งแต้มได้สี่ และสี่บวกหนึ่งแต้มได้ห้า และสูตรนี้แอดจะลดแต้มนะครับเหลือสอง นี่นะครับจะเป็นสูตรนี้นะครับ ได้แปดแล้วเพิ่มไปสองครั้งเป็นเก้าเป็นศูนย์ แต่สำหรับงวดนี้นะครับแอดจะลดแต้มนะครับ แอดจะลดแต้มลงมาหนึ่งแต้มเป็นสองนะครับ และชุดสองตัวนะครับก็จะได้ชุดเด่นสิบหกชุดนะครับ ประจำงวดวันที่เก้านะครับ เดือนสิบ ชุดเด่นสิบหกชุดนะครับสำหรับงวดนี้แอดจะเน้นให้ที่ สองหก สี่หก สองศูนย์ สี่ศูนย์นะครับ และหลักร้อย แอดจะเน้นให้ที่สองและสามนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ สองและสามนะครับ และชุดเด่นสี่ชุดที่แอดเน้นให้นะครับ เน้นสุดๆนะครับสองหก แล้วก็สี่หกนะครับ สองชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับกันพลาดนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับงวดวันที่เก้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อยากให้สูตรนี้เดินต่ออีกนะครับ เอฟ ซี จะได้โชคดีกันทั่วๆหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ